สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ พามากินข้าว มื้อนี้กินข้าวกับส้มตำอีกแล้วพี่น้อง กับอันทอดซี่โครงหมูเด้อ นี่ค่ะ ส้มตำกับทอดซี่โครงหมู เสียดายบ่มีข้าวเหนียวเนาะ แบบว่ากลับมาจากทำงานค่ะพี่น้อง รับจ็อบเพิ่มเนาะ <laughs> นั่นละ ก็เลยหิว นี่ส้มตำแบบลาวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งเฮิมเด้อพี่น้อง มา ข้าวสวยเนาะ แซ่บๆ นำกันค่ะ แล้วก็ผักอันนี้เด้อพี่น้อง อีหยังนะ ฟันสิงโต ผักฟันสิงโตนะคะ เขาเรียก เดี๋ยว เอาอีกละ ผักฟันสิงโตไหมพี่น้อง ฟันสิงโตรสชาติมันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นหยักๆ จั่งซี้เด้อ ใบมัน รสชาติมันคือจั่งผักกาดหินบ้านเฮาแหมพี่น้อง แต่ว่ากลิ่นมันบ่ได้แฮงหึ่นขึ้น ดังคือจั่งผักกาดบ้านเฮาเนาะ แซ่บ มา ซอยส้มตำก่อนเลย ตำแบบลาวๆ เลยมื้อนี้ เสียดายบ่มีข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้ะ อันซื้ออันอิหยังนะ ซี่โครงหมูมา บอกสามีว่าอัน อยากกินอิหยังมันๆ ว่าติ นางอัน <laughs> ได้ซี่โครงหมูให้ ตอนแรกว่าสิเอาอัน ขออนุญาตกินมือแทนข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง มันได้อรรถ ให้มันได้อรรถรส <laughs> มือล้างเรียบร้อย กินเองบ่เป็นหยัง ถ้ามีข้าวเหนียวนี่สิจวดแฮงเด้อนี่ แต่ว่าบ่ได้มาข้าว ฟ้าวกินนะพี่น้อง ก็เลยบ่มีข้าว บ่ได้อันนึ่งข้าวเนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่มีเวลาพี่น้อง ฟ้าวกิน อีกชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ อีก 2 ชั่วโมงก็ไปทำงานประจำนะคะ รับจ็อบพิเศษพี่น้อง มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เดี๋ยวเว้าเรื่องงานให้ฟังเนาะ เฮ็ดงานหยังวะติ ทำความสะอาดนะคะทุกคน งานประจำคือเฮ็ดความสะอาดเป็นมินิจ็อบ ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วเผอิญมารับงานเสริมนำ ก็มีครอบครัวหนึ่งเพิ่นติดต่อมา แล้วบัดนี้ก็ทำความสะอาดบ้านนี่แหละ ดูแลบ้านพี่น้อง ชั่วโมงละ 10 ออย 12 ออย เพิ่นตอนแรกบอกเพิ่นว่า 10 ออยละกัน เพราะว่าเฮาบ่ได้มีอันแท็ก ใบแท็ก บ่ได้ผ่านบริษัทอิหยังซี้นะ เอา 10 ออยอะ แต่สามีว่า ผัวเพิ่นว่า 12 ออย 12 ออยอะดีแล้วเพิ่นว่า นั่นล่ะ เฮ็ดช่วงเช้าพี่น้อง อาทิตย์ละวันนะคะ มื้อละ 4 ชั่วโมง ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ้านหลังใหญ่อยู่เด้ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย นั่นล่ะ เฮ็ดไป ส่ำเฮ็ดได้เนาะ ทำความสะอาดที่เนี่ย ค่าแรงต่อชั่วโมงส่ำค่าแรงขั้นต่ำบ้านเฮาเด้อพี่น้อง แถมได้เยอะกว่าอีก ค่าแรงขึ้นนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำบ้านเฮา มื้อละเท่าใด เฮ็ดงานเบิดมื้อ อันนี้ชั่วโมงเดียว งานประจำวันละ 2 ชั่วโมง ลาวบ่มีเวลาเฮ็ด ก็เลยติดต่อมานะ นั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อ เอ้ย บ่ได้เฮ็ดแบบว่าทุกมื้อเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดไป ยังเฮ็ดได้อยู่เนาะ บ่ได้รังเกียจงานเด้อพี่น้อง อยู่เมืองนอก อย่าติงาน อิหยังเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป ภาษาเรายังไม่แข็งแรงนะคะทุกคน ถ้ามีงานทำก็ทำไป ได้เงิน ผักอันนี้แซ่บแซ่บกินกับส้มตำ กินกับข้าวปุ้นยิ่งแซ่บเด้อพี่น้อง มันสิออกหินๆหน่อยๆ อากาศมื้อนี้คือบ่เป็นใจเลย ตอนเช้าฝนตก มืด บัดนี้แดด แดดแล้วก็ <coughs> มื้อเช้านี้หนาว แล้วก็ฝนตก เอาเข้าไป แดดแล้วนี่สงสัยฝนสิตกอีกแล้วนี่เห็นบ่ ฝนตกเห็ดเกิดเนาะพี่น้อง เห็ด อิหยังนะ เห็ดมันปู มืดบ่ หมู่เจ้าว่ามืดบ่ หน้าข้อยคือสีดำๆ แซ่บ เข้ากันดีขนาดเด้อ อันทอดหมูกับอันส้มตำ ตำบักหุ่งกินทุกมื้อเลยเดี๋ยวนี้ บักหุ่งเหิม ขออภัยนะคะทุกคน เมื่อกี้มันแดด แม่ข่อยก็เลยเปิดไอ้ที่กันสาด กันสาดอะ เพราะว่ามันแดดส่องเนาะ บัดนี้ลมมืด ก็เลยต้องเก็บมันเข้า ซี่โครงหมูทอดกระเทียม อร่อยมาก กระเทียมก็สิใหม่ๆ เนี่ย เฮ็ดเองก็แซ่บเองพี่น้อง มันหิวบ่ มันก็เลยแซ่บ กินมือมันแสบด้วยพี่น้อง มันอร่อย ต้องขออภัยสำหรับคนที่เบิ่งแล้วแล้วคิดว่ามันบ่สุภาพก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเคยจะกินเบิดบ่นี่หมูนี่ ไม่น่าจะหมด เอาเก็บไว้ให้สามี แต่กินอันมันๆ นางบ่กินเด้ ถ้ามันๆนี่ เฮานี่หมูทอดนี่ต้องติดมันเนาะ มันจั่งแซ่บพี่น้องว่าบ่ แล้วนี่ หมูกับหมูเลือดเนื้อล้วนๆ แล้วออกหมดมัน ถ้าติดมันมา เนื้อนี่ เนื้อล้วน <coughs> มันก็แข็งตั๊วเนาะ ถ้าจะทอดแม่นบ่ แต่ว่าวิธีทำทอดไม่ให้มันแข็งนะคะ เนื้อธรรมดา เนื้อที่มันไม่ใช่เนื้อติดมัน ไม่ให้มันแข็ง ใส่อันเบกกิ้งโซดาด้วยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย หมักใส่เบกกิ้งโซดา แล้วเนื้อสินิ่มเลย เอ็น ได้ยินบ่ ยำเอ็น ดังกึดๆ อยู่ คำใหญ่ๆ พี่น้อง ต้องกินช้อน ต้องกินมือเอา แซ่บ เฮ็ดแหนมอันเค็มบัดนี้ เมื่อวานนี้เอามาทอดใส่ไข่กำลังพอดีพี่น้อง เค็มโพด ต้องขออภัยนะคะหล่นจากปาก <laughs> ให้สามีกิน ให้นางซิม นางบอกว่า โอ้ย เค็ม ขนาดนางเค็ม แล้วคิดว่าข่อยสิเค็มปานใด เอา เป็นคนบ่กินเค็มเด้อพี่น้อง มา ตำส้มตำนั้นให้อีพ่อกินนี่ ลาวแฮ่งแต่ว่า โอ๊ย จางแฮงเลย พอดีเฮา จางเขา เค็มเฮา พอดีเขา ฟันแข็งแรงมาก <laughs> ข้าวเบิดละ กินส้มตำแทน ส้มตำกับหมู เข้ากันแฮงพี่น้อง แซ่บคัก เจ้าของบ้านที่ไปทำเนี่ย นางใจดีนะคะ มีลูกชายสองคน ฝาแฝด แต่ว่าแฝดที่หน้าตาบ่คือกัน <laughs> คนหนึ่งหน้าคือพ่อ คนหนึ่งหน้าคือแม่ ลูกชายนะ ก็เลยจำง่ายดี เด็กกำลังโต 11 ปี 11 ขวบ เพิ่นบอกว่า ฉันมีปัญหาอัน ลูกแบบ ลูกเพิ่นติดเกมพี่น้อง บ่อยากพ้อไผว่าซั่น บ่อยากไปเที่ยว ชวนไปไสก็บ่ไปพะนะ ก็เลยว่าเธอต้องเด็ดขาด ลองแบบว่า พาเขาไปเที่ยว พาเขาไปเล่นกิจกรรม ทำกิจกรรม ที่แฝดนี่ทั้งพ่อก็มีแฝดเนาะ พ่อมีพี่น้องแฝดกันนะ เอ็นมัน เฮ็ดจั่งใดสิหยำได้ <laughs> แซ่บเด้อนี่ เก็บอันเนื้อๆ ไว้ให้สามี เฮากินอันมันๆ มัน ปานนั้นละย้านอ้วนว่าติ เบิ่งของกินเพิ่นแหน่พุ่นนะ มีแต่แนวมันๆ ฟินมากเลย เมื่อวานให้นางเวฟพิซซ่าให้กิน หิวข้าวแฮงเมื่อยพร้อม เพื่อนที่ทำงานติดโควิดสามคน ตายบัดนี้ ตายเฮา เคยติดแล้วเด้อตอนไปเมืองไทย แต่ก็ไม่อยากเป็นอีกนะคะทุกคน เอาไปให้นาง ขออภัยนะคะ <laughs> ลมตีขึ้น เอ็นหยำหยาบ สิคายถิ่มกะเสียดาย สิกลืนลงไปเลยก็ย้านติดคอ นั่นนะ เห็นบ่ มันสิไหลลงคอ <laughs> เอาละค่ะทุกคน อิ่มแล้วนะคะ แล้วก็คลิปยาวไปแล้วด้วย กี่นาทีแล้วเนี่ย 18 19 นาทีแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้เด้อพี่น้อง มาทักทายด้วยส้มตำแล้วก็ อิหยังนะ ซี่โครงหมูทอด คลิปนี้ก็ลาไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวที่จะไปทำงานนะคะทุกคน พักงีบสักครึ่งชั่วโมง ถ้ามีเวลานะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ อยากจะงีบสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ แล้วก็ไปทำงานนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ